สวัสดีครับทุกคน โอ้ วันนี้ผมพามาเบิ่ง กิจกรรม นะครับ พืชผักสวนครัว ครับ คนที่เตรียมพื้นที่เพื่อจะ ปลูก องุ่นนะครับ บ้านสวน เศรษฐกิจ ชุมชนนะครับ บ้านสวนไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ พืชผักสวนครัวครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับ โอ้เห็นยังครับผม เตรียมพื้นที่ปลูกยังครับเนี่ย
ปลูกองุ่นค่ะ
ปลูกองุ่นดิครับ
จ้า
องุ่นพันธุ์ใดครับ
ยังบ่รู้เลยนะคะว่าสิเขาเบิ่ง
โอ
ในเพจว่าสิเอาพันธุ์ใดดีนะคะ
้ โอ้สวยงามครับผมด้วยอันนี้ต้นไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะ
ต้นยังครับเนี่ย
งอนไก่ค่ะ
นี่ดีครับ
งอนไก่ฉัดค่ะ
หงอนไก่ฉัด โอ้บ้านเราก็เป็นตาอยู่แล้วครับคุณน่ะ นี่ มองหันก็จะเป็นพืชผัก สวนครัว นี่ ต้นลำไย ต้นแค ต่อไปก็จะเป็นผลผลิตเด้อเนี่ยครับ เอางามไหม อ๋อผักอีตูก็มีครับคุณน่ะ ผักอีตูแล้วอยู่ข้างล่างคุณน่ะ โอ้ย เอาอันผมขออนุญาตพาผมไปย่างอันเยี่ยมชมนี่เป็นครับ ผมก็สนใจได้เหรอ
ค่ะ
งามงามงาม อันนี้อยู่หม
หมู่ 11 ค่ะ
ใดครับเนี่ย
หมู่ 11
หมู่ 11บ้านเขว้าเนาะ
ค่ะ
ชุมชนหมู่บ้านชุมชนผ้าไหมบ้านขาวเขานี่แหละครับ โอ้ พาผมเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะ
บ้านแล้วหนาอยู่หนาอยู่ไหม สะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้สวนของไอ้ไม้ดอกไม้ประดับเนาะ
ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ
โอ้ อันนี้ปลูกไว้แล้วขายบ่ครับผม
บางทีมีคนมาเบิ่งเพิ่นมักก็ขายแบ่งขายคือกันค่ะ
โอ้ ครับ บ้านแล้วหนาอยู่ครับสะอาดสะอ้านร่มรื่นร่มเย็นครับผมนะ
อันนี้ผักค่ะ อันนี้ผัก กระน่องมาบ้านเขานะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ งามเนาะครับเนาะ โอ้ชื่นชมครับชื่นชม มาเห็นแล้วผมประทับใจครับเนี่ย ครับก็เลย ได้มา ถ่ายทำเฮ็ดคลิปให้ เพื่อมันมีผู้ใด
อันนี้กำลังจะปลูกเมลอนทองค่ะ
สน
ตัวนี้กำลังลงเมลอนทองแล้วก็
มีเมรอน
เมลอนทอง
ลงแล้วยังครับเนี่ยลงแล้วนะครับเนี่ย
กำลังขึ้นค่ะ
เป็นต้นอ่อนๆอยู่นะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับเมรอนทองนะครับ โอ้ เห็นว่าหลังบ้านนี่นั่นผมดิครับ
จ้า
พืชผักสวนครัวผมดิเนี่ย เอาขออนุญาตพาผมไปเบิ่งแหน่ โอ้ ชื่นชมชื่นชมครับ นี่ ดูครับ ครับเชิญครับเชิญครับ ไปเบิ่งดูครับ หลังบ้าน โอ้ โธ่ โอ้ บ้านน่าอยู่ครับ ก็จัดสรรเป็นสัดเป็นส่วนเป็นโซน เนี่ย พืชผักสวนครัว
ค่ะ
โอ้ ปลูกเองไร้สารพิษ
มะละกอ
หอม มะละกอ โอ้ ใช้เวลาดูแลนี่อยู่นี่กับมันทั้งวันเลยบ่ครับเนี่ย หรือใช้เวลาแค่ช่วง
ช่วงบางทีบ่ได้ออกตลาดขายหับเข่งก็ช่วงเช้าช่วงแลงค่ะ
อ๋อ บักกอพันธุ์ใดครับเนี่ย
บักกอ
ชะอมก็มี
บักกอแขกดำค่ะ
โอ้ แขกดำ พันธุ์นี้มันมีดียังไงครับเนี่ย
พันธุ์นี้ไว้กินสุกค่ะแล้วมันจะหวาน
เหรอครับ
จ้า
พันธุ์แขกดำ
แขกดำ
ฉันได้กินผลผลิตมันจากเที่ยแล้วยังเนี่ย
เพิ่งปลูกเนี่ยค่ะ
เพิ่งปลูก อันนี้ผลผลิตรุ่นแรกนั่นบ่ครับ
รุ่นแรกค่ะ
โอ้ เอา เพื่อเป็นแนวทางแนวความคิดนะครับ ผู้อื่นครับ พื้นที่หลังบ้านแล้วเนี่ย เขาปลูกไว้ มีแต่งามๆครับผม บ่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ พืชผัก เอ้า โอ้ ขออนุญาตนะครับเด้อ
อันนี้ส้มโอ ส้มโอเพาะไว้ไปปลูกนาค่ะส้มโอนี่
ไหนครับ นี่แหละครับ ต้นส้มโออะติ
ส้มโอท้องดีค่ะ
โอ้ เพาะไว้
เพาะไว้เอาลงไปปลูกที่นา
โอ้ เนี่ย มีเบิด แต่ว่าเข้ามาในนี่เนี่ย เป็นครัวของบ้านได้เลยเนี่ย เอาไปหาเฮ็ดปรุงอาหารกินเนาะครับเนาะ ตอนเย็นน่ะ โอ้ ครับผม ครับผม โอ้ ครับ ขอบคุณกันหลายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ ขอบคุณ โอ้ ครับ เห็นแล้วดีใจชื่นใจแฮง โอเคนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังเรามาเบิ่งใหม่นะครับ มื้อหลังมาเบิ่งผลผลิตของเรา เนี่ย ต้นบักกอเราอ่ะ อีกอ่ะ เนี่ย เข้าท่า เข้าท่า เอาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผู้ใดที่มาศึกษาดูงานเบิ่งงานได้ก็อยู่ในชุมชนหมู่บ้านทอผ้าไหมบ้านเขว้า หมู่เท่าไหร่นะครับแม่
หมู่ 11 ค่ะ
หมู่ 11 นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ